หุ่นยนต์ที่ถูกออกแบบมาในรูปแบบของสุนัขนะครับหรือว่าเป็นหุ่นยนต์สี่ขาเนี่ยมีเหตุผลในเรื่องของความมั่นคงในการเคลื่อนที่ เพราะว่าหุ่นยนต์ที่มีสี่เท้าหรือสี่ขาเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้ในหลาย ๆ พื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นทางขรุขระบันได ทางลาด หรือแม้กระทั่งทางลื่นครับ อันนี้เป็นเหตุผลหลัก ๆ เลยว่าทำไมหุ่นยนต์ถึงต้องออกมาในรูปแบบของสี่ขา ส่วนหุ่นยนต์ที่ออกแบบมาในรูปแบบของมนุษย์หรือ Humanoid เนี่ยมีเหตุผลที่ว่าหุ่นยนต์ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้มนุษย์มีความสะดวกสบายมากขึ้น มีการเข้ามาอยู่ในสังคมที่มนุษย์อยู่เนี่ยสะดวกสบายมากขึ้น เช่น การช่วยเหลือมนุษย์ในการทำงานหรือทำอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การเปิดไฟ การหยิบจับของ อีกหน่อย Humanoid จะสามารถทำพวกนี้แทนมนุษย์ได้ หรือแม้กระทั่งในอนาคต Humanoid สามารถช่วยเหลือมนุษย์ได้หลาย ๆ เรื่อง ไม่ว่ากระทั่งจะเป็นการดูแลคนป่วย การนำทางคนพิการ หรือแม้แต่การทำอาหารหรืออาจจะไปซื้อกับข้าว อันนี้เป็นเรื่องในอนาคตที่ Humanoid จะสามารถทำได้ครับ